ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ หรือ Holy Week จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันอาทิตย์ สี่ เมษายน ขอสรุปลำดับเหตุการณ์คร่าวๆ เริ่มจากวันอาทิตย์ใบตาล พระเยซูเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มบนหลังลา ฝูงชนนำใบไม้เขียวสดและเสื้อผ้าปูตามทางต้อนรับ วันจันทร์ทรงไปพระวิหารอธิษฐาน แต่ผู้คนสนใจเพียงซื้อขายสินค้าแลกเปลี่ยนเงินตราหาผลประโยชน์ค้ากำไรบีบคั้นคนยากจน จึงทรงคว่ำโต๊ะไล่พ่อค้าเป็นการชำระพระวิหาร วันพฤหัสทรงรับประทานอาหารมื้อค่ำกับสาวกสิบสองคน และตรัสถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ แต่สาวกไม่เข้าใจ ตกดึกเสด็จไปอธิษฐานในสวนเกสเซมานีกับสาวกคนสนิท ยูดาสสาวกคนทรยศ พาทหารมาจับพระองค์ในสวน สาวกเปโตรหนีเอาตัวรอดและปฏิเสธว่าไม่รู้จักพระเยซูถึงสามครั้งก่อนไก่ขัน วันศุกร์พระเยซูถูกไต่สวนต่อหน้าเจ้าเมืองปิลาต แม้ไม่พบความผิด แต่ผู้นำศาสนาและผู้ต่อต้านก็ไม่ยอมปล่อยพระองค์ จึงทรงถูกทรมาน สวมมงกุฎหนาม โบยตี ถูกตรึงบนกางเขน ถึงเวลาเที่ยงวันควรจะเป็นช่วงแดดเปรี้ยงๆ แต่ท้องฟ้ากลับมืดทั้งแผ่นดิน พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ ศพถูกพันหุ้มด้วยผ้าป่านไว้ในอุโมงค์ฝังศพ วันที่สามของการสิ้นพระชนม์คือเช้ามืดวันอาทิตย์นั่นเอง นางมารีชาวมักดาราและผู้หญิงได้มาที่อุโมงค์เพื่ออาบพระศพด้วยเครื่องหอม แต่พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์แล้ว พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ทรงประทานพระเยซูผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อทรงนำเราถึงพระองค์
วันนี้เป็นวันอาทิตย์อีสเตอร์ วันอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงฟื้นขึ้นจากความตาย นี่คืออุโมงค์ฝังศพ สถานที่พิเศษสำหรับไว้ฝังศพคนตาย วันศุกร์ที่ผ่านมา พระเยซูทรงถูกทรมานและถูกตรึงไว้บนไม้กางเขน จนถึงสิ้นพระชนม์ พวกเพื่อนๆของพระองค์ได้นำร่างของพระองค์จากกางเขนลงมาและฝังศพพระองค์ไว้ในอุโมงค์นี้ มีก้อนหินก้อนใหญ่กลิ้งปิดปากอุโมงค์ไว้ รุ่งเช้าวันนี้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ทูตสวรรค์องค์หนึ่งได้กลิ้งก้อนหินใหญ่ออกจากปากอุโมงค์ นี่คือนางมารีชาวมักดาลา นี่คือเพื่อนของนางมารีมักดาลา นี่คือเพื่อนของนางมารีมักดาลา นางมารีชาวมักดาลา ลูกศิษย์ที่รักพระเยซูมาก นางมากับเพื่อนๆของเธอที่อุโมงค์ และนำเครื่องหอมมาชโลมพระศพพระเยซู โอ้ ปากอุโมงค์เปิดอยู่ เขาเอาพระเยซูของออกจากอุโมงค์แล้ว พระองค์อยู่ที่ไหน ใครเอาพระองค์ไป พวกนางได้แต่ร้องไห้เสียใจ ทูตสวรรค์ ปรากฏตัวแล้วกล่าวว่า อย่ากลัวเลย พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะทรงเป็นขึ้นแล้ว จงรีบไปบอกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้ว พวกนางดีใจมาก รีบที่จะไปบอกสาวก แต่มารีมักดาลายังยืนร้องไห้อยู่นอกอุโมงค์ไม่ยอมไปไหน มีเสียงคนถามนางว่า หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม ตามหาใคร แล้วพระเยซู ก็เรียกชื่อนางว่า มารีเอ๋ย โอ้ นางจำเสียงของพระองค์ได้ เป็นพระเยซูนั่นเอง พระเยซูทรงพระชนอยู่ นางดีใจมากจนอดไม่ไหว ต้องรีบตามไปบอกเพื่อนๆของนางและไปบอกสาวกด้วยว่า พระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้ว ฉันได้เห็นพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายแล้วจริงๆ ฉันสงสัยนะว่า นางมารีมักดารา รู้สึกอย่างไรระหว่างทาง ที่จะไปอุโมงค์ฝังศพ พร้อมกับเพื่อนๆ แล้วฉันก็สงสัยอีกว่า มารีมักดารา รู้สึกอย่างไร หลังจากที่ ได้พบและเห็น พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นจากความตายแล้ว ความรู้สึกทั้งสองเหตุการณ์นี้ จะต่างกันไหมนะ แล้ว GBYMB คิดอย่างไรคะ วันอีสเตอร์ ทำให้เราระลึกถึงศิลาที่สี่ พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้างทรงประทานพระเยซูผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อทรงนำเราถึงพระองค์ เราทำท่าศิลาที่สี่ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ทรงประทานพระเยซูผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อทรงนำเราถึงพระองค์ อีกครั้งนะคะ เป็นรูปหัวใจแล้วก็มงกุฎของพระเยซู พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ทรงประทานพระเยซูผู้เลี้ยงที่ดีเพื่อทรงนำเราถึงพระองค์
จากเหตุการณ์ที่ทูตสวรรค์และพระเยซูทรงปรากฏแก่นางมารีมักดาลาภายหลังฟื้นคืนพระชนม์ มีคำถามที่น่าสนใจสองคำถามที่อยากจะแบ่งปัน คำถามแรกเป็นคำถามจากทูตสวรรค์ที่ถามนางมารีมักดาลาและเพื่อนๆของนางที่เอาเครื่องหอมมาชโลมพระศพพระเยซู แต่พบว่าอุโมงค์ว่างเปล่า คำถามของทูตสวรรค์คือ ร้องไห้ทำไม นางมารีมักดาลาตอบว่า ไม่รู้ใครเอาพระศพพระเยซูไป พวกเขาไม่เพียงแต่เสียใจที่บุคคลอันเป็นที่รักจากไปเท่านั้น ตอนนี้พระศพหรือร่างของพระองค์ก็มาหายไปด้วย พวกเธอจึงได้แต่ร้องไห้ ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดี แต่ ทูตสวรรค์บอกว่าพระเยซูทรงฟื้นขึ้นจากความตายแล้ว และยังเรียกพวกนางมาดูอุโมงค์ ที่ว่างเปล่าด้วย พวกนางพอได้ยินข่าวดีเช่นนี้ ก็มีพลังมี energy ขึ้นมาทันที รีบวิ่ง กระอย่าง กระตือรือร้นที่จะไปบอกกับสาวกและเพื่อนๆว่าพระเยซูทรงฟื้นจากความตายแล้ว พระเยซูทรงฟื้นจากความตายแล้ว พระเยซูทรงฟื้นจากความตายแล้ว ลองจินตนาการดูซิว่าตอนที่ระหว่างทางที่จะมาไปอุโมงค์ฝังศพเนี่ย พวกนางเต็มไปด้วยความเศร้าสุดๆ ตอนนี้ภายหลังข่าวดี เปลี่ยนเป็นความดีใจอย่างสุดๆ จากตอนแรก ใบหน้าเต็มไปด้วย คราบน้ำตา ภายหลังข่าวดี ใบหน้าก็เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแห่งความหวัง วันนี้หรือวันไหนๆ หาก GBYMB ต้องสูญเสียคนที่รัก หรือสิ่งของ มีค่าที่รักและหวงแหน หรืออาจเป็นความสัมพันธ์ กับใคร ที่ต้องแตกร้าวไป เราอาจเศร้าใจเจ็บปวด หมดหวัง โอดครวญ ตีอกชกตัว ไม่อยากทำอะไรแล้ว บางคนไม่ยอมกินข้าวปลาอาหารเลย แต่บางคนกลับกัน กินแบบ non stop ไม่หยุดเลย เหมือนจะระบายความเศร้า ความ อัดอั้น ภายในออกมา ให้อย่าง เต็มที่ แต่ถ้าวันไหน GBYMB ต้องร้องไห้ ก็ร้องไห้ไปเลย ร้องอย่างสุดๆ แล้วถามตัวเอง เหมือนที่ทูตสวรรค์ถามว่า ร้องไห้ทำไม หลังจากนั้น หันไป
หันไปดูอุโมงค์ที่ว่างเปล่า นี่แหละคือข่าวดีว่าพระเยซูทรงฟื้นจากความตาย พระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง ดังนั้นเมื่อเราร้องไห้ เราก็ร้องไห้ เสร็จแล้ว ร้องเสร็จแล้ว เราก็หันไปดูอุโมงค์ที่ว่างเปล่า และเราก็จะบอกกับตัวเองว่า อย่ากลัวหรือเสียใจเลย ขอให้ข่าวดีนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับคำตอบในยามที่เราต้องตอบตัวเราเองว่า ร้องไห้ทำไม คำถามที่สองเป็นคำถามที่พระเยซูทรงตรัสถาม นางมารีมักดาลาเป็นส่วนตัว นางมารีมักดาลายังเศร้าอ้อยอิง โศกอยู่คนเดียวไม่ยอมไปไหน ขณะที่เพื่อนๆ ต่างดีใจวิ่งไปพร้อมกับข่าวดีไปบอกสาวกถึงไหนต่อไหนแล้ว นางมารีมักดาลาคือใคร นางคือผู้ที่ได้ยินพระเยซูทรงประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และพระเยซูทรงช่วยขับผีไล่ผีเจ็ดตนออกจากนาง ตั้งแต่นั้นนางติดตามและปฏิบัติพระเยซู และสาวก แน่นอนความโศกเศร้าที่นางมีต่อพระอาจารย์ที่ จากไปมี ความทุกข์และเศร้าโศกในจิตใจนาง มากมาย แม้ทูตสวรรค์จะบอกข่าวดีถึงการคืน ฟื้นพระชนแล้วก็ตาม คำถามที่สองเป็นคำถามที่พระองค์ทรงพระเมตตาปรากฏแก่นางมารีมักดาลาเป็นการส่วนตัว พระองค์ทรงถามว่า ร้องไห้ทำไม ตามหาใคร นางมารีมักดาลาก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่รู้ใครเอาพระศพไป ถ้าท่านเอาไป เอาไปไว้ที่ไหน ฉันจะได้ไปเอากลับมา นางเศร้าโศกจนจำเสียงของพระอาจารย์ของตนเองไม่ได้ นางยังตอบวนเวียนวนเวียนว้าวุ่นว้าวุ่นอยู่กับการตามหาพระศพ GBYMB เคยเป็นแบบนี้ไหม เราเก็บความทุกข์ ความกลัดกลุ้ม ความเศร้าอยู่ เราอยากปล่อย แต่มันไม่ไปไหน เราปล่อยมันไม่หมด ปล่อยออกมา ไม่ได้ มันวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆ ความโศกเศร้ากับปัญหาเดิมๆ ย้ำไปย้ำมาอยู่ในความคิด แม้ว่าจะได้ยินข่าวดีแล้ว แต่จิตใจก็วนเวียนอยู่กับเรื่องเดิม ความเศร้าเดิม ทำให้มันปิดบังข่าวดีนั้นไว้ ไม่สามารถเบ่งบานความชื่นชมยินดีออกมา ในจิตใจได้อย่างเต็มที่ ยกตัวอย่างเนาะ เคยเห็นไหมคนที่มีบ้าน มีรถ มีอาหารครบสามมื้อ มีมือถือ มีครบทุกอย่างแล้วอะ แต่เขาก็ยังทุกโศกอยู่ มองไม่เห็นสิ่งดี ที่อยู่รอบตัวเขาได้เลย ยังตีอกชกตัวแล้วก็บอกแล้วก็บ่นว่าทำไมชีวิตของตัวเองถึงอัตคัดขัดสนเหลือเกิน มองในสิ่งที่ ตัวเอง ไม่มี แต่สิ่งที่ตัวเองมีครบครัน กลับมองไม่เห็น ข่าวดีนั้นมองไม่เห็น เช่นกันเรามีโควิดระบาดมาเกือบสองปีแล้ว ถ้าเรามองแต่อุโมงค์ว่างเปล่าที่เป็นตัวปัญหา เราก็อาจจะ พบว่าเออมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เออแค่คิดว่าเรียนออนไลน์ก็โอ้เซ็งแล้วโอ้หมดสนุก อดเจอเพื่อน อดเจอ อดเที่ยว อดไปค่าย อดไปกินอาหารอร่อยอร่อยข้างนอก อดไปช้อปปิ้ง อดนู่นอดนี่ เราก็จะมีแต่เรื่องเศร้าเศร้าเศร้า โอ้ถ้าต้องอยู่กับบ้านก็มีเรื่องกับพี่กับน้อง เออ แล้วก็พ่อกับแม่ก็ไม่รักเราแล้ว เราก็มัวแต่ฟูมฟายฟูมฟายอยู่คนเดียวร้องไห้ร้องไห้ว่าไม่มีใครรักเราแล้ว ไม่มีใครรักเราแล้ว เป็นความทุกข์ที่มีแต่เรื่อง แล้วก็เครียด แล้วก็เศร้าเศร้าเศร้า แต่ถ้าเรามองอุโมงค์ว่างเปล่า ด้วยสายตาใหม่ และความเข้าใจใหม่ว่าอุโมงค์ที่ว่างเปล่านั้น พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์แล้ว สายตาใหม่ที่เรามองดู เราก็จะเกิดความเชื่อที่มีความหวัง เราก็จะมองว่า อืม จริงนะ โควิดอยู่กับเราก็เกือบสอง สองปีแล้วอะ แล้วไงอะ เราก็ยังปลอดภัยอยู่เนาะ เราก็ยังเรียนหนังสือได้ เราก็ เอ่อ ยังทำอะไรได้ แต่อยู่ในวิถี แบบ new normal แล้วเรา เราก็ยังเจอเพื่อนๆได้อยู่ แม้ว่าจะต้องใส่แมส ใส่แบบห่างๆ แบบห่วงๆ ใช่ใช่ มันมีอุปสรรค แต่เราก็กำลังผ่านไปได้ด้วยดี วัคซีนก็กำลังมา อืม นี่คือสายตาใหม่ที่เรามอง แล้วถ้าวันไหน GBYMB ต้องร้องไห้ ก็ร้องไห้ไปเต็มที่เลย แล้วถามตัวเองแบบที่พระเยซูถามนางมารีว่า ร้องไห้ทำไม แล้ว หันไปมองดูอุโมงค์ที่ว่างเปล่าว่าพระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์แล้ว แต่ ถ้า เรา ยังพบว่าความเศร้าที่มีอยู่ในใจของเรา มันยัง ท่วมท้นเต็มไปหมด ยังไม่ออกไปไหนเลย มันยังไม่จางไป ความชื่นชมยินดีเข้ามาไม่ได้อย่างเต็มที่ ให้เราถามคำถามต่อไป เหมือนที่พระเยซูทรงถามนางมารีมักดาราว่า ตามหาใคร เราอาจตามหาผิดคนก็ได้ เช่น เรามัวแต่ตามหาความรักจากเพื่อนหรือจากมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบเลย เราก็กำลังตามหาผิดคนอยู่ หรือเราตามหาเสื้อผ้ามือถือรองเท้าที่เป็นแบรนด์เนม เราก็ตามหาผิดไป หรือเราอาจเหมือนอย่างนางมารีมักดาราที่หลงไปตามหาพระศพที่จะไม่มีวันพบ และก็ไม่มีประโยชน์ในสิ่งที่ไม่มีเลย ดังนั้นให้เราตามหาให้ถูก คือตามหาพระเยซูผู้ฟื้นคืนพระชนม์แล้ว แล้วพระองค์ทรงอยู่กับเรา หน้าต่อหน้าให้เราได้เห็น วันอีสเตอร์นี้เราจึงมีคำตอบว่า ร้องไห้ทำไม สดุดีบทที่ สามสิบ ข้อ ห้า กล่าวว่า การร้องไห้อาจจะคงอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความยินดีจะมาเวลาเช้า แล้วเราก็มีคำตอบว่าตามหาใคร เหมือนอย่างนางมารีมักดารา ภายหลังที่พระเยซูทรงปรากฏพระองค์ให้เห็น นางมารีมักดาราตอบว่า เพราะข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ยอห์น ยี่สิบ ข้อ สิบแปด พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ทรงประทานพระเยซูผู้เลี้ยงที่ดี เพื่อทรงนำเราถึงพระองค์ ใช่แล้ว พระเยซูทรงปรากฏให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงปรากฏให้นางมารีมักดาราได้เห็น บัดนี้พระองค์ก็ปรากฏให้เราได้เห็นด้วย Happy Easter Day สุขสันต์วันอีสเตอร์ พระเจ้าอวยพร
สวัสดีค่ะ ครูไอซ์มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้พวกเราได้เล่นกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าถนนสู่อีสเตอร์ เราจะเดินทางจากวันอาทิตย์ใบตาล ถึงวันอาทิตย์อีสเตอร์ด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยให้ จี บี และ วาย เอ็ม บี จับคู่ด้วยกันนะคะ ทุกคนจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นสตาร์ทคือวันอาทิตย์ใบตาล ในมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด และทำการปล่อยยิงฉุบกันค่ะ หลังจากเป่ายิงฉุบแล้ว ถ้าใครชนะก็จะสามารถเดินไปข้างหน้าได้หนึ่งช่อง โดยคนที่ชนะจะต้องอ่านข้อความและข้อพระคัมภีร์ มัทธิวว่าเป็นบทที่เท่าไหร่และข้ออะไรถึงอะไร ให้คู่ของตนเองได้ยินด้วยนะคะ หลังจากนั้นจึงจะสามารถเป่ายิงฉุบต่อได้ค่ะ และเดินทางไปตามลูกศรที่กำหนดไว้ ใครที่ถึงช่อง Easter He is Risen มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ก่อน ก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ เอาละเรามาเริ่มเล่นกันเลย